อันนี้คือเมนูอีหยัง
นึ่งหอยสมุนไพร
จะทำหอยอบสมุนไพร
เออ
ขั้นตอนที่การทำหอยอบสมุนไพร โอ้ อบสองชั้นสามชั้น อันนี้หอยอีหยังนะ
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ ทำเมนูหอยอบสมุนไพร หอย โ
อม อาร์มด้วยจ้ะ แอมด้วยจ้ะ
แอมบอกว่าถ้าแดดหมดแล้วเพิ่นสิมา
เขาบอกว่าขี่รถเงินเนาะ ฮะ